สวัสดีครับ สวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักรายการศึกท่อน้ำไทย วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ เวทีมวยราชดำเนินครับ สี่คู่ในรายการอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ สี่คู่ว่ามีใครกันบ้างนะครับ คู่แรกประจำรายการครับ เพชรมั่งมี ออุดอุดร พบกับยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยคู่นี้เวท หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ครับ คู่ต่อมาครับ ยอดอัจฉริยะท็อปแฟมิลี่ยิมครับ พบกับเจ้าศิลาชัยดาบชาญกองปราบคู่นี้ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ครับ คู่รองก็เป็นพฤหัสน้อยสอสมหมายพบกับหนุ่มศิวัตรไลซิ่งมวยไทย คู่นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะครับ คู่เอกประจำรายการครับ เพชรทวีชัยนายกจอยปาจีน พบกับยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับ ศึกท่อน้ำไทยวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คู่แรกประจำรายการครับ เพชรมั่งมี ออูดอุดร พบกับเจ้ายอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทย คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ เพชรมั่งมี ออูดอุดร หรือว่าเจ้ายอดเพชรจอพัทยา ปลายท่าช้างตัวเดียวกัน จากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมออูดอุดรนะครับ สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ พื้นเพเป็นมวยขวา ประเภทนอกได้ในดี มีทุกลูกครับ ตัวนี้อาวุธหลากหลายครบเครื่องคล่องเลย มีแพ้คะแนนแสนศึกสอราชภูมิที่อ้อมน้อย ชนะนอกยกที่สี่ครับ ภูมิพยัคฆ์สอราชภูมิที่อ้อมน้อย ชนะนอกยกสาม เจ้าสิทธิ์เอก วอเทคโนโลยีสวงที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกครับ ยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทย หรือว่าเจ้า รถดีรถสวยจ่าเจตเพชรแสนไกลต๋องสายผิว ตัวเดียวเดียวกันนะครับ จากโคราช น้องซ้อมอยู่กับทีมงาน เอฟ เอ Group นะครับ แต่ว่าใช้สีเสื้อไลซิ่งมวยไทยนะครับ ก็ สิบห้า ปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร พื้นเพก็เป็นมวยซ้ายนะครับ ฝีมือความเป็นมวยเชิงชก ฉลาด ไอ คิว สมองมวยดีเลยตัวเนี้ย ถือว่าซ้ายจัดจ้านนะครับ โตขึ้นเยอะเลยนะ เจ้ายอดคลาสสิก หรือว่าเจ้ารถดี ก็สมัยก่อนอยู่กับจ่าเจตนี่ ถือว่าเป็นมวยที่ เขายังอายุน้อยอยู่อ่ะ ยังเขาเรียกว่ายังเป็นเด็กอยู่ช่วงนั้นก็การ ออกอาวุธทรงมวยดี แต่ว่าลูกแข็งแรงยังไม่เท่าไหร่ สามไฟหลังสุดครับ มีชนะเพชรดำสิทธิ์ซ้อน้ำที่โคราช แพ้เพชรอาวุธจิกพระรามเจ็ดที่อ้อมน้อย ล่าสุดแพ้ประเสริฐชัยปอประกิตยิมที่ตะวันนานะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะขึ้นรายการกับเจ้าพลอยเงินไว้นะครับแต่ว่าวันนั้นชั่งน้ำหนักกันเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ได้ชกเพราะว่ายอดคลาสสิกเนี่ยถอนเพราะว่าเหมือนจะไม่สบายนะครับน้องก็ไม่สบายก็ถอนกระทันหันไป คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบหนึ่งร้อยสามปอนด์ฝ่ายแดงเมื่อเช้าลดไปปอนด์สี่ ฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้าเนี่ยมาน้ำหนักเท่าพิกัดนะครับ คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับ ครบเครื่องหลากหลายอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรมั่งมีส่วนฝีมือจัดจ้านอยู่ที่ทางด้านเจ้ายอดคลาสสิก คู่นี้คู่แรกอย่างที่ผมบอกไปรายการนี้ศึกท่อน้ำไทยไม่ว่าจะเป็นรายการไหนคู่แรกชอบพลิกแต่ว่าหลักๆเนี่ยศึกท่อน้ำไทยในคู่แรกเนี่ยพลิกตลอดไม่พลิกกลับมาเป็นต่อก็พลิกชนะเลยส่วนมากจะออกทรงนี้จะเป็นส่วนใหญ่ คู่นี้ถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือเชิงชกความไวเนี่ยผมว่ายอดคลาสสิกตัวนี้ไวกว่านะ ชุดมวยเด็กของจ่าเจตเนี่ยชุดพวกพวกรถดีรถแดงพวก คือพวกสอนธนงเนี่ยพวกชุดมวยเด็กของแกเนี่ยฝีมือจัดทุกคนเลยแต่เป็นห่วงเรื่องแรงปลายอย่างเดียวช่วงนี้มาอยู่กับทีมงาน เอฟ เอ Group น่าจะดีกว่าเดิม แล้วก็ ตัวปั้มตัวซ้อมน่าจะเยอะขึ้นแล้วก็ ดูเด็กโตขึ้นเยอะอ่ะเจ้ายอดคลาสสิกโตขึ้นเยอะเลยผมคือมันต่างเลยนะตอนอยู่กับจ่าเจตยังเป็นเด็กอยู่เลยเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยวันนี้ก็ถือว่าโตวันโตคืนครับสิบห้าปีรูปร่างช่วงชกดีซ้ายจัดจ้านต้นๆหน้าเข้ายอดคลาสสิกไปก่อนครับราคาเรทยังไม่เปิดนะครับ คู่ต่อมาครับยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมพบกับเจ้าศิลาชัยดาบชานกองปราบคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อย สองปอนด์ฝ่ายแดงเนี่ยยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมครับหรือว่าเจ้ายอดบัวตูมสอธนบวรก้องอุบลสันติอุบลนั่นนะครับมวยอุบลราชธานีซ้อมสันติอุบลวัยยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเป็นมวยบู๊ไฟเตอร์เตะต่อยบู๊ดุดันครับประเภทลำหักลำโค่นดี ชนะเพชรดำช่างนายมวยไทยที่ศรีสะเกษชนะสไนเปอร์โกริตะมวยไทยที่ราชดำเนินแพ้เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่อ้อมน้อยยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาคู่ชกครับศิลาชัยดาบชาญกองปราบหรือว่าสอเดชะพันธ์มวยสงขลาซ้อมสอเดชะพันธ์นะครับก็สมัยก่อนก็ซ้อมอยู่ที่ใต้นั่นแหละน่าจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมก็มาอยู่กับทีมงานสอเดชะพันธ์ได้ประมาณสองไฟต์ละ ก็มีอ่าสิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยประเภทฝีมือเข่านอกได้ในดีมีทีเด็ดที่ศอกอันตรายมากศอกคมนะศิลาชัยตัวนี้ ชนะน็อกยกสามเพชรโชกุนฟาร์มสุกกระบือไทยที่อ้อมน้อยแพ้เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นไปแทนแล้วก็ชนะจงอางดำสิงห์มาวินที่ช่องเจ็ด สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงเมื่อเช้าลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง น้ำเงินลดไปหนึ่งปอนด์ เรทราคาตลาดหลักทรัพย์คู่นี้ยังไม่เปิดนะครับถามว่าคู่คี่ไหม ต้นๆลูกหนักลูกแรงเนี่ยเป็นรองเจ้ายอดอัจฉริยะนะยอดอัจฉริยะตัวนี้ก็เป็นมวยทรงบู๊หน้าเสือบรรยากาศก็ทีมงานของทนายอัจฉริยะคอยค้ำคอยดันหน้าเสือให้ก็ใช้ชื่อเลยแหละยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมอ่ะ มีหน้าเสือมีตัวเงินค่อนข้างดีครับแต่ว่าความเป็นมวยฝีมือเป็นรองเจ้าศิลาชัยค่อนข้างเห็นนะศิลาชัยตัวนี้มีทั้งนอกมีทั้งในแล้วก็เจ้ายอดอัจฉริยะเนี่ยออกทรงประเภทมวยบู๊จะว่าเข่าก็ไม่เชิงกับไฟเตอร์ก็ไม่ใช่ออกทรงเข่าบู๊ดุดันแล้วกันจังหวะเดินเข้ามาจะจับจะคว้าคอเนี่ย มีโอกาสโดนศอกศิลาชัยหงายท้องนะนะศิลาชัยตัวนี้ศอกคมมากวงในก็ไม่เป็นรองนะเพราะของเดิมๆศิลาชัยตัวนี้สมัยก่อนเขาก็เป็นมวยเข่าแต่ว่าช่วงหลังนี่พัฒนาขึ้นมาเล่นฝีมือได้มีทั้งนอกมีทั้งในดูหลากหลายครบเครื่องขึ้นเยอะเลย คู่นี้เนี่ย เรื่องกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นในเมืองกรุงเนี่ยศิลาชัยดีกว่านะต่อยมาเยอะกว่าต่อยในเมืองกรุงสม่ำเสมอ ยอดอัจฉริยะเนี่ยจะว่าพระเอกภูธรก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าสมัยก่อนก็ต่อยแถวยโสธรศรีสะเกษร้อยเอ็ดอ่ะก็ต่อยมาประมาณสักสามสิบกว่าไฟต์คู่นี้อยู่ที่ศิลาชัยวันนี้ผมมองว่าต้นๆถ้าไม่พลาดไปปลายเอาอยู่ครับชอบที่เจ้าศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับพฤหัสน้อยสอสมหมายพบกับเจ้าหนุ่มซีวัตไลซิ่งมวยไทยคู่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เป็นเวทน้ำหนักปล่อยๆนะครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าจะมา เข้าเวรแทนทั้งคู่หรือเปล่าเพราะว่าทำไมต่อยเวทใหญ่มากนะไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมาย ที บี เอ็ม ยิมตัวเดียวกันจากกลวิษณุกลการ ก็ยี่สิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ ที เค ดี มวยไทยที่ปราจีนครับก็มวยจากสงขลานะครับพื้นเพก็เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือเข่านอกได้ในดีหมัดศอกคมอันตรายอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวครับพฤหัสน้อย สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับสามไฟหลังสุดก็ สักครู่นะครับ สามไฟหลังสุดของเจ้าพฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับมี ชนะน็อกยกที่สามเจ้าซุปเปอร์สิทธิศักดิ์สิงห์ สอประสบโชคที่รังสิต ชนะซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าที่อ้อมน้อยล่าสุดชนะน็อกยกที่ห้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาสมาชิก เอฟ ซี วันนั้นก็น่าจะยิ้มกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครออกตัวแพงๆไว้อ่ะวันนั้นก็น่าจะยิ้มกันแบบสบายเลยเพราะว่า หมดสี่ยกวันนั้นน่าจะไม่มีราคาเล่นกันแล้วนะยอดเพชรวันนั้นล่ออยู่ตัวเดียว พฤหัสน้อยเนี่ยโอ้โหยอมมาแล้วยกสามยกสี่เนี่ยโดนขวางโดนตีเข่าเนี่ยคือยอมอ่ะคือมวยมันยอมไม่มีสภาพแล้วออกมายกห้ายอดเพชรก็ต่อยตามราคาเลย หมดสี่ยกราคาแพงๆเนี่ยไหลเหลือหกรองคิดดูมวยก็ออกมาต่อนอนตามราคาเลยก็ดูแล้วไม่น่าจะขึ้นรายการแล้วแหละเจ้ายอดเพชรก็ดูว่าไฟล่าสุดแพ้แบบมันแปลกอ่ะ มวยเนี่ยเป็นต่อเขาแบบแทบจะทุกอย่างเขาไม่มีสภาพแล้วแต่ราคามันไม่ใช่นะไฟล่าสุด คู่ชกเป็นหนุ่มซีวัตไลซิ่งมวยไทยหรือว่าขุนสยามศิษย์สกนิสทนิกรแหวนเพชรเล็ก เอฟ เอ Group พีรพัฒน์ เอฟ เอ Group ตัวเดียวกันจากสกลนครไฟนี้ซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะหลายค่ายมากๆเห็นช่วงหนึ่งก็ไปซ้อมอยู่ที่เพชรพรมคุณมวยไทยย้ายไป เอฟ เอ Group บ้างแล้วก็ไฟนี้เหมือนไปอยู่ธรรมศาสตร์คลองหลวงนะก็อยู่ปทุมนะครับ พื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะครับเจ้าหนุ่มศิวัตรหรือว่าขุนสยามเป็นมวยเข่าลูกเก่งก็คือลูกขวางหน้านี่แหละ สิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบสองได้สูงได้ลอยกว่าเป็นมวยขวาศอกคม มวยเข่าขวางหน้าสมัยต่อยอยู่ในศึกสายของเพชรยินดีเนี่ยประเภทจอมแทงต่ำแทงกระจับเลยสูงยาวจริงแต่ว่าชอบแทงก้ำกึ่งอ่ะท้องน้อยแล้วก็กระจับอ่ะ ส่วนมากเนี่ยมวยสูงสูงยาวๆเขาจะแทงหน้าแทงปากแทงเขาเรียกว่าคือแทงถึงถึงนู่นอ่ะคือสูงกว่าท้องอ่ะแต่ตัวนี้ก็ออกทรงเขาเรียกว่าแทงต่ำไปนิดนึง แพ้นอกยกสองยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนที่อ้อมน้อยชนะนอกยกสามเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่ราชดำเนินชนะนอกยกสี่สิงห์อุบลวจักรวุฒิที่ราชดำเนิน สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะอ่าลืมแจ้งไปคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ เดิมทีเนี่ยเหมือนจะขึ้นรายการไว้เนี่ยสักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่านี่แหละแต่ก็อากาศมันเย็นก็เลยให้แบบปล่อยๆต่อยกันเลย ปล่อยๆต่อยกันแล้วก็น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ย อ่าฝ่ายแดงเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดก็ตีไปสักหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนี้พฤหัสน้อยเนี่ยได้เปรียบน้ำหนักประมาณสักปอนด์หนึ่ง คู่นี้น้ำหนักปล่อยๆน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยประมาณสักหกสิบแปดทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆไม่ห่างนะแต่ว่าพฤหัสน้อยอาจจะต่อยเวทใหญ่กว่าจะคุ้นชินเวทเขาเรียกว่าเวทใหญ่กว่าแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยดูไฟล่าสุด พฤหัสน้อยสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะ ต่อยกับเจ้า ยอดเพชรเนี่ยคือขึ้นมาวันนั้นยอดเพชรราคาบรรยากาศไม่ดีแต่ว่าต่อยไปต่อยมาเนี่ยสองยกสองยกสามนี่ยำยำใหญ่เขาเรียกว่ายำใหญ่เลยพฤหัสน้อยเนี่ยออกลูกยอมเรื่องสภาพร่างกายวันนั้นไปปลายไม่ดี ดูแล้วว่าเรื่องสภาพร่างกายพฤหัสน้อยไม่ดีแต่ว่ายกห้าวันนั้นได้ลูกเตะขาเจาะยางแตกในยกห้านั่นแหละก็ยอดเพชรวันนั้นก็ต่อยตามราคาบางท่านก็อาจจะตั้งข้อสงสัยก็ในแง่ร้ายอย่างเดียวอะใครใครก็มองว่าแง่ร้ายแหละเพราะว่ามวยเนี่ยหมดยกสี่เนี่ยเขาเลิกเล่นกันแล้วอ่ะมวยมันแพงกันแล้วเหลือหกรองอ่ะแล้วก็นอนตามราคาไม่ให้คิดมากก็จะยังไงอยู่ คู่นี้เรื่องสภาพร่างกายผมว่าหนุ่มซีวัตเนี่ยสภาพร่างกายดูดีกว่านะถึงแม้จะแพ้ก็แพ้แบบแพ้พวกตัวดีๆอ่ะแพ้เพชรกิติแพ้น็อกแพ้ยอดวิทยาอย่างเงี้ยเพราะว่าเจ้าหนุ่มซีวัตตัวนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีอ่ะคู่นี้ก็เรื่องสภาพร่างกายหนุ่มซีวัตดูดีกว่าแต่ว่าเรื่องความเชื่อถือความมาตรฐานอาจจะน้อยไปนิดนึง ตลาดหลักทรัพย์เรทราคาก็ยังไม่เปิดนะคู่นี้ผมชอบที่เจ้าหนุ่มซีวัตนะหรือว่าเจ้าขุนสยามครับผมชอบที่ความใหญ่แหละคู่นี้มันเข่าชนเข่าจังหวะตีนอกมีหมัดมีศอกลุ้นได้นะแล้วก็ลูกขวางหน้านี่แหละของหนุ่มซีวัตเนี่ยผมชอบก็วันนี้ขอให้เดินขวางอย่างเดียวเรื่องสภาพร่างกายดูได้เปรียบมาแทนทั้งคู่แหละคู่นี้ก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกัน คู่เอกประจำรายการครับทวีชัย พีเคสัญชัยมวยไทยยิมพบกับเจ้ายอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้ ร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ฝ่ายแดงครับเจ้าทวีชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าชาติทวี นายกจอยปราจีนอภิชาติมวยไทยตัวเดียวกันนะครับ สมัยก่อนน่าจะเป็นเจ้าสอนนาลายนะตอนนี้มวยหนองบัวลำพูซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหลายไฟแล้ว ตอนนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค มานานครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สูงยาวพื้นเพเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือหมัดศอกคมอันตราย มาชุดเดียวกันกับ ก้องกุลาจิตเมืองนนท์น่ะหรือว่าก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรานั่นแหละก็มาชุดเดียวกัน ก็ตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทตีนซ้าย ชนะน็อกยกสามเก้ากรัตสอเทียนโพที่ราชดำเนิน วันนั้นก็น่าจะโดนนับก่อนนะแล้วก็มาพลิกเอาชนะน็อก แพ้เพชรภูผาเอกปูยีนที่วันลุมพินีแพ้น็อกยกหนึ่งครับเจ้าสันเพชรสอสระชีพที่วันลุมพินี แปด สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้ายอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนศิริลักษณ์มวยไทยตัวเดียวกันจากอุดรซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยครับยี่สิบเจ็ด ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นประเภทมวยเตะต่อยบูดุดัน สมัยก่อนเนี่ยฟอร์มสดมาก ฟอร์มสดจนคือถ้าพูดย้อนไปก็มันนานอ่ะตอนนี้สมัยก่อนช่วงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเนี่ยคือแชมป์ราชดำเนินช่วงหนึ่งก็ต่อยกับพวกเพชรสุขุมวิทคือถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแพ้น็อกเพชรสุขุมวิทช่วงนั้นก็ร่างกายไม่ดีเลยหายไปนานกลับมาภาคนี้ก็ลดชั้นลดเกรดลงมาค่อนข้างเยอะก็เจ็บ มาสอง สาม สี่ไฟชนะมารวดล่าสุดมาเจอเสือเท่าวันนั้นก็ต้านเสือเท่าไม่อยู่ ชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อย ชนะยอดเสกสรรอีกครั้งที่ช่องเจ็ดแพ้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ที่ลพบุรีครับสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาวันนั้นน่าจะเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ คู่นี้กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยหลักร้อยด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าชั้นมวยชื่อมวยยอดวิทยาดูดีกว่าอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวช่วงหลังทวีชัยหรือว่าเจ้าชาติทวีไปต่อยสามยกซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้กลับมาต่อยห้ายกเป็นไฟแรกนะครับก็มาเจอรุ่นพี่เก๋ากระดูกดีแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะเป็นรอง ข้อค่ายการทำมวยก็ ซ้อมอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่ว่าค่ายนี้ก็มาตรฐานครับศิริลักษณ์มวยไทยอยู่อุดรคนหนึ่งก็ พี เค รูปร่างช่วงชกก็ถือว่าไม่ห่างกันมาก จะฝ่ายแดงจะได้ลอยกว่านิดนึงครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ ความเก๋านะเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นของเจ้ายอดวิทยานะครับ ฝีมือเจอฝีมือหมัดศอกคมอันตรายระวังศอกเจ้าทวีชัยอย่างเดียวตัวนี้ศอกคมมากก็เป็นมวยที่ดักศอกดีอ่ะอาวุธเร็วครับแต่ว่าลูกถึกลูกทนท่าทรหดลูกบูลูกสู้เนี่ยผมว่ายอดวิทยาดูดีกว่าคู่นี้เบียดนะครับแต่ผมชอบยอดวิทยาท้ายๆน้ำหนักสอบช่วงเช้าครับฝ่ายแดงมาเท่าพิกัดน้ำเงินมาน้ำหนักขาดประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด คู่นี้ก็ชอบยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนครับจะชนะทวีชัยนายกจอยปาจีนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปรักมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการและก็สามดาวแล้วก็ห้าดาวครับ ให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน เดี๋ยวเรทเปิดยังไงผมจะอัปเดตลงให้หน้าเพจ Facebook แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วที่ผมทัศออกทัศนวิจารณ์เรทก็ยังไม่เปิดเลย ก็สี่คู่ในรายการวันนี้ครับสามดาวแล้วก็ห้าดาวครับสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่คู่เอกประจำรายการชอบไปที่ยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนจะชนะเพชรทวีชัยอาจจะชนะเจ้าชาติทวี ชาติทวีนายกจอยปาจีนหรือว่าเจ้าทวีชัยพีเคแสนชัยผมดูว่าเก๋าเอาอยู่ครับวันนี้เรื่องสภาพร่างกายผมว่าทวีชัยช่วงหลังก็ไปต่อยแค่สามยกอ่ะต่อยวันลุมพินีถ้าเป็นส่วนใหญ่มาต่อยที่อ่าราชดำเนินเนี่ยต่อยกับเจ้าก้าวกระหลัดวันนั้นก็โดนก้าวกระหลัดกดนับก่อนแล้วก็มาพลิกเอาชนะน็อก เลยก็ถือว่าศอกคมมากครับต้นๆลุ้นได้แต่ว่ายอดวิทยาช่วงหลังชกห้ายกสม่ำเสมอช่วงนี้ลดชั้นลดเกรดลงมาเก็บรุ่นน้องเก็บสภาพร่างกายก็ค่อยขึ้นชั้นไปเรื่อยค่อยกลับไปอยู่ในที่เดิมครับเรื่องสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ยอดวิทยาถือว่าดูดีกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าทำฟอร์มครับล่าสุดไปแพ้เจ้าลูกนิมิตในถิ่นในบ้านเขาก็ชอบยอดวิทยาครับวันนี้จะชนะเพชรทวีชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมเป็นมวยชอบสามดาวห้าดาววันนี้ผมชอบเจ้าศิลาชัยดาบชานกองปราบนะใหญ่ครับวันนี้แล้วก็นอกจัดจ้านไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกอย่างเดียวผมว่านอกในเนี่ยศิลาชัยตัวนี้จัดกว่านะจังหวะวงนอกความเป็นมวยเชิงชกดูดีกว่าส่วนวงในวันนี้ก็เข่าอาชีพอะศอกคมมากเผลอๆนี่มีโอกาส ฟันศอกหงายท้องได้ด้วยออกเป็นมวยชอบห้าดาวประจำรายการครับศิลาชัยดาบชานกองปราบ สี่คู่ครับคู่แรกชอบที่ยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยคู่สองชอบที่ศิลาชัยดาบชานกองปราบคู่สามชอบหนุ่มศรีวัฒน์ไลซิ่งมวยไทยคู่เอกประจำรายการชอบริยาซอทอเหี่ยวบางแสนสี่คู่น้ำเงินลวดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาไปก่อนขอบพระคุณครับ